I am in ASEAN.
I am in ASEAN.
I am in ASEAN.
I am in ASEAN. I'm in ASEAN.
I am in ASEAN.
I am in ASEAN.
I am in ASEAN.
อ้าว
น้ำมันหมดหรือเปล่าเนี่ย
อ้าว อ้าวแล้วไงล่ะน้ำมันหมดกลางทะเลสาบเนี่ยนะบ้านเบิร์นก็ไม่มี
ถึงเวลามอบภารกิจแล้วครับ
เดี๋ยว
ฮะ
ฮะ
ภารกิจอะไรกลางทะเลแบบเนี้ย
ภารกิจ
และนี่คือภารกิจของคุณครับ
ตรงเนี้ย ตรงนี้ พี่ บอลสองนี้มาอีกแล้วคุณคุ้นมั้ยเนี่ย
ฮะ
บอล
อะไรเนี่ย ชาวสวน
ชาวสวน
ตลกหยิบผิดซองมะเนี่ย
เออ
ชาวสวนตรงไหนเนี่ยมีแต่น้ำ
ให้ให้ ให้มาผิด
ตลกละ
แล้ว ยังไงเนี่ย
อะไรเนี่ยพามาตรงไหนก็ไม่รู้ยังจะมาอำอีก
มันน่าจะเป็น ชาวประมงหรือเปล่า
เออชาวประมงหรือเปล่า
ชาวสวน
เราจะให้คุณมาเป็นชาวสวนที่นี่นะครับ
เดี๋ยว
ชาวสวนที่นี่
ชาวสวนที่นี่ นี่ไงบอล เห็นสวนยังเฮ้ย
เฮ้ยนี่มัน เออมันเป็นสวนนี่หว่า
เออสองฝั่งเลยนะ จะ ใช่ที่นี่ปะเนี่ยบอล
คงใช่แล้วล่ะ
น่าจะนะ ทำสวนอะไรไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ต้นอะไร
มะเขือเทศเฮ้ยทำไมมะเขือเทศปลูกนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ใช่เหรอบอล เออแล้วเขาปลูกกันยังไงเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวจะถามเขาอยู่เนี่ย
แต่ก็น่าจะปลูกบนบนน้ำ
ใช่ผมคิดว่าคงปลูกบนสาหร่ายที่เราเห็นน่ะ
นะมีดิน ล้อมดิน ปลูกเยอะมาก ใส่น่าจะปลูกไปขายอะไรหรือเปล่า
ใช่ใช่ ไม่คงเป็นเกษตรกรรมของที่นี่แหละที่ปลูกน้ำอ่ะ
เออ เนาะ บอล
นี่คือ
เราเลี้ยวเข้าแล้วเราเลี้ยวเข้าแล้ว
เข้าในไร่เลยใช่ไหม
เข้ามาในในในไร่ในสวนเขาแล้วอันนั้นเป็นพวกบ้านพักเขาหรือเปล่าเนี่ยเนี่ย
อ่า
เฮ้ย บอล
ฮะ
เฮ้ยนั่นหน้าคุ้นๆนะบอล
เอาใครอะนั่นน่ะ
เฮ้ย
อ๋อเฮ้ยนี่มันชิงชิงนี่นะ
เออเออใช่ใช่
แล้วไปอยู่อะไรตรงนั้นน่ะ
ชิง ชิงชิง
คุณชิง
ฮัลโหล
เฮ้ยโอ้โห
ทางนี้จ้า สวัสดีค่ะมิงลาบา
สวัสดีครับ
นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขึ้นมาก่อนนะคะ
แล้วมาทำอะไรครับเนี่ยจริง
คะ มาทำชาวสวน
มาชาวสวนสวนที่นี่เนี่ยนะ
มาทำชาวสวนโอ้โห
ค่ะ
ระวังมิสเตอร์บอล
โอเคค่ะ
โอ้ยที่ไหนเนี่ย
ไปบอล
โอเค
เหมือนกระท่อมกลางนาที่บ้านเราเลยแต่ว่านี่มันกลางทะเล
กลางน้ำ
นั่งนั่งก่อนกู
นะขยับมาข้างหน้าได้นะคะกระท่อมในสวนก็อย่างนี้แหละค่ะ
กระท่อมในสวนเหรอ
โอ้ย
อ่า นะคะเป็นใช้แต่ไม้ไผ่อย่างเดียวชิงแนะนำให้รู้จักกับนะคะ
บรรยากาศธรรมชาติมาก
เจ้าของ สวนก่อนนะคะนี่อูโซเม
ครับผม อูโซเม
อุโซเม
อ่ะพี่เขาก็เป็นเจ้าของสวนที่นี่นะคะ
อ๋อแล้วที่นี่ที่ไหนอะที่พามาเนี่ยอะไรอะอินเลอินเลบอกจะให้มาเป็นชาวสวนเราก็หยิบแผ่นนึกว่าหยิบผิด
ใช่ครับ
ค่ะ
หรือเปล่าเนี่ยภารกิจอะ
ถูกต้องนะคะที่นี่ก็คือทะเลสาบอินเล
อินเลยครับ
อินเล
อ่าอินเลนะคะอินก็คือทะเลสาบเลก็คือสีนะคะหมายความว่าแต่ก่อนนี่คือแบบว่ามันมีหมู่บ้านใหญ่อยู่สี่หมู่บ้านในทะเลสาบนี้เขาก็เลยเรียกว่าเป็น
อือฮึ อ๋อ
ทะเลสาบที่อยู่ใน
สี่
สี่
สี่หมู่อ่า
หมู่บ้านที่อยู่ใน
หมู่บ้าน
สี่
ทะเลสาบนี้
นะคะอินเลใช
หมู่บ้านอิน่เลอ๋อไอ้ที่บอกจะมาเป็นชาวสวนเนี่ยคือสวนยังไงคือสวนแบบที่เราเห็นใช่ไหมที่เราขับ่ผ่าน
ใช ใช่
แล้วเดี๋ยวเราต้องมาทำอะไรอย่างไรกันบ้างครับ
งง ใช่
ก็ตอนนี้นะคะอย่างที่พี่ผ่านมาเห็นนะคะที่นี่นะคะอินเดียนะคะก็คือเขาจะมีนะคะทำบำรุงนะคะมีประมงแล้วก็มีประมงแล้วก็มีเกษตรนะคะเกษตรนะคะส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นปลูก
ประมง โอเคโอเค เกษตร
ปลูก
นะคะมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
ปลูกมะเขือเทศ
นะคะแม้มีผักบ้างนะคะแต่ว่าหลักๆคือมะเขือเทศคิด
แต่สงสัยนี้อยู่อย่างอ่ะเขาใช้อะไรปลูกอ่ะ
อะไรคะ
เขามีโฟมเป็นทุ่นลอยน้ำอยู่เหรอสวนมะเขือเทศอ่ะ
อ่านี่ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นน้ำแล้วเขามาทำเองนะคะ
ทำอะไรอ่ะทำยังไงอ่ะ
สาหร่ายนะคะใช้
อ๋อสาหร่าย
อ๋อ
สาหร่ายใช
ที่เราเห็นไอ้เนี่ย่นะเนี่ย
ใช่เมื่อกี้นั่งนั่ง
ขาวๆเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่
เรือมาตลอดทางที่บอลยังบอกเลยว่าเห็นสไลด์
อือฮะ
เหมือนสไลด์ตลอดทางมาเลย
เออเหมือนอ๋อเหรอเขาใช้เป็นเหมือนแบบเป็น
อืม
เป็นพื้น
สาหร่าย ใช่เขาใช้สาหร่ายแล้วก็มันจะข้างล่างนะทะเลสาบมันจะมีดิน
มีดิน
อ่ามีดินเนี่ยอ่าก็เอาเอานะคะสาหร่ายกับดินนะคะทับกันไปทับกันมาตัวให้มันอยู่
ก็ก่อขึ้นมาเหรอครับหรือยังไง
อ๋อสาหร่ายนึกออกแล้ว
ตัวนะคะ
ตัว
แล้วก็
อัดกันไปปึกปักปึกปัก
ใช่ อาจจะเห็นว่ามันจะมีไม้ค้ำอยู่เยอะๆ
เออ
ครับ
นะคะเออนะคะที่ไม้ค้ำอยู่ก็คือแบบว่า ไม่ให้มันลอยไปให้มันอยู่ตรงนั้น
อ๋อ
อ่านะคะแล้วก็
แล้วก็ตีเห็นเป็นล็อกเป็นช่องช่องไปเรื่อยๆเลย
ใช่ อาจจะจะสงสัยว่าเอ้ยแล้วมันเป็นแถวนี้ไปยืนแบบ เออ
เราไปยืนอยู่ได้ไหม
เก็บมะเขือเทศได้ไหมอ่าไม่ได้นะคะ
ครับ
ไม่ได้
ก็คือเก็บมะเขือเทศก็คือต้องอยู่บนเรือ
อยู่บนเรือ
บนเรือแล้วก็เก็บเอานะคะอ่า
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละคือเรา
อืม
เราคือไม่ได้ไปมันมันไม่สามารถยืนได้แต่มันแค่เหมือนกับว่าใช้เป็นฐานได้แต่
ใช้เป็น
ใช่ใช่
เราเรา
ฐานเพื่อจะปลูก
ใช่แต่เราเก็บ
ต้นมะเขือเทศขึ้นไป
เราพายเรือเก็บ
อืมค่ะแล้วก็นะคะคือมะเขือเทศที่นี่ปลูกนะคะเขาไม่รดน้ำนะ
ใช่ไหม เออเขาใช้อะไรอ่ะ
ก็มันมันเป็นสาหร่ายอยู่แล้วไง
มัน
เออ
ข้างล่างเป็น
อ๋อความชื้น
มีสาหร่ายให้ความ
สาหร่ายยัง
มันขึ้นมาอยู่แล้ว
ชุ่มชื้นอยู่แล้วแล้วเขาใช้อะไรเป็นปุ๋ยอ่ะ
เป็นความชื้นอยู่แล้ว มีโอซาจะมีไปตรงไหนเนาะ
နေဆက်မီပဲ
มีแต่มีโอซาไป
နော်
ปุ๋ยคอก
มูลสัตว์
ปุ๋ยคอกอ๋อที่ทำจากมูลสัตว์
ทำจากมูลสัตว์
อ่ามัน
อ๋อคือปุ๋ยคอก
ใช้นี้อันเดียวอ่ะ
ใช้ปุ๋ยคอกอย่างเดียวอ๋ออย่าง
ใช้ปุ๋ยคอกอย่างเดียวค่ะ
อย่างนี้ก็แปลว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ธรรมชาติล้วนๆปลอดสารพิษ
ใช่ไม่ใช่ปลอดสารพิษไม่มีไม่มีฉีดสีไม่เออ
ไม่มีปุ๋ยที่เกี่ยวกับเคมี
อืม
ใช่ใช่ไม่มีไม่มี
แล้วที่ผมเข้ามาแล้วมันเยอะมากแล้วของคุณลุงดูแลแค่ไหนมีการแบ่งพื้นที่อะไรยังไงครับ
อ่ะအကိုနေရာကြတော့လေအကိုတို့ကိုနေရာနဲ့ကိုရှိရတာမဟုတ်ကြတဲ့နေရာမှာစိုက်လို့ရလား
မရကိုနေရနဲ့ကိုပဲဆိုင်ရ
ဟုတ်လားအော်ကိုနေရာဝယ်ရတာပေါ့
အဲဝဲရ
ในส่วนพื้นที่นะคะต้องซื้อไม่ใช่ว่าปลูกตรงไหนก็ปลูกได้ทำตรงไหนก็ทำได้ก็คืออย่างเห็นเราเห็นเป็นทะเลสาบแล้วเออ
ฮะ ทะเลนี่คือต้องมีที่ด้วยเห
ครับเออ
มีที่ด้วยนะคะ
รอ หมายถึงว่ามีเป็นกรรมสิทธิ์เป็นเจ้าของด้วยเหรอ
อ๋อ
อ่าใช่ก็เป็นมีที่เลยอย่างเขาเนี่ยอยากจะไปปลูกตรงไหนก็ปลูกทำไม่ได้นะคะก็คือต้องต้องซื้อ
อ๋อ
อ๋อ
ที่นะคะ
แล้วเขาทำปลูกแบบนี้มันกันนานหรือยังครับ
ค่ะก็อย่างที่รู้จักมาจากรู้มาจากพี่เขานะคะพี่เขาบอกว่าตั้งแต่ ร้อยปีกว่าแล้วนะคะประมาณร้อยปีกว่าแล้วนะ
อ๋อโอ้รุ่น
หนึ่งร้อยกว่าปี
ร้อยปีร้อยปีกว่าแล้วเพราะตั้งแต่เขาเกิดแล้ว
คือ บรรพบุรุษเลย
มาพูดเลยนะคะทำอย่างนี้มานะคะ
อ๋อ ทำไมเขาเลือกที่มาอยู่กลางทะเลสาบแทนทำไมเขาไม่ไปอยู่บนดินจะได้แบบทำมาหากินได้แบบสะดวกกว่าอย่างเงี้ย
เออ ครับ
ဘာဖြစ်လို့လဲကိုကဒီအင်းလေးမှာလာနေရတာလဲတဲ့မြေပြန့်နေမှာမလို့နေလို့ရတာပဲတဲ့ဘာဖြစ်လို့ဒီလိုအင်းလေးကန်ထဲမှာလာနေရတာလဲတဲ့
ကျွန်တော်တို့ဖိုးဖွားစင်ဆိုင်ပဲဒီအင်းထဲမှာပဲနေအောင်နော်
ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့
အဲ့တော့ဒီတီတမျိုးပဲကျွန်တော်တို့ကနေတယ်ပုံစံမျိုးဖြစ်အောင်
ก็คือตั้งแต่รุ่นสมัยปู่ย่าตายายก็อยู่ที่นี่มานะคะเพราะฉะนั้นให้เขาไปอยู่ที่
อ๋อ อยู่ที่อื่น
อื่นที่อื่นหรือ
ก็
ก็ไม่ไม่อยาก
ว่าที่ไม่ใช่ทะเลอย่างเงี้ยเขาอยู่ไม่เป็นค่ะ
อืม
นะคะ
แต่ก็ทึ่งนะแบบ
อืม ใช่มาตลอด
ทึ่งแนวความคิดของคนสมัยก่อนไงคือแบบอยู่กลางทะเลสาบก็ยังทำสวนได้
เขา
ก็หาวิธี
ใช่ <laughs> จะเรียกว่าเป็นนะคะหนึ่งเดียวในโลกนะคะที่มีสวนผัก
อ๋ออ๋อหนึ่งเดียวในโลกเลยเหรอใช้คำว่าในโลกเลยใช่ไหมที่นี่ที่เดียวในโลก
นะคะที่มีใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะที่ทีเดียวที่ใช้เท้าพายเรือนะคะที่มี
อืม
อ๋อ
นะคะสวนผักบนบนทะเล
บนทะเล
โอ้เป็นวิถีชีวิตที่น่าน่าสนใจ
นะคะสาบนะคะอ่า
มันน่าทึ่งไง
แล้วก็น่า น่ายกย่องนะ
ใช่ค่ะ จะเป็นชาวสวนนะคะก่อนอื่นก็ต้องไปรู้จักกับสวนของตัวเองก่อน
อืม
เดี๋ยวชิงจะพาไปนะคะดูนะคะว่าเขาทำกันยังไง
นี่เขาก็พายเรือเก็บหรือเปล่าครับ
อ่าอันนี้ไม่ใช่พายเรือเก็บค่ะถ้าพายเรือเก็บมันจะมีตะกร้าเล็กๆอยู่นะคะที่เก็บมะเขือเทศอันนี้แบบว่ากลับไปบ้านนู้นบ้านนี้นะคะที่นี่มีเรือก็เหมือนมีมอเตอร์ไซค์อย่างนี้นะคะถ้าไม่มีเรือก็ไปไหนไม่ได้ นี่นะคะเป็นก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่แบบว่าเอาสาหร่ายกับนะคะดินนะคะมาประประทับกันนะคะดินเนี่ยเอาจากดินข้างล่างนะคะ
ครับอ๋อ
ดินข้างล่างน้ำทะเลสาบใช่ไหมคะ
มันเหมือนตอนนี้กำลังจะตั้งแปลงใช่ไหมครับ
อ่าตั้งแปลงอยู่นะคะคือยังไม่ปลูกนะคะนี่ตั้งตั้งอยู่นะคะ
ดินนี้ ขึ้นไปยืนได้ไหมฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่
ไม่ได้
ไม่ได้
ได้ไม่ได้
เพราะรับน้ำรับน้ำหนักไม่ไหว
ยวบเลยแหละ
ร่วมเลยร่วมเลยนะคะไม่ได้
ยวบเลยแหละ
เขาเอาว่าเอาสาหร่ายแล้วก็เอาดินนะคะอย่างน้อย
ทบทบทบกัน
ทับกันนะคะสองครั้งก็
สอง สองชั้น
สองชั้นก็ได้แล้วนะคะเดี๋ยวนะคะใช้พี่เขาทดสอบให้ดูว่านะคะดินนี้มันแข็งไม่แข็งအကိုတစ်ချက်လောက်ဒီမြေကဘယ်လောက်ခိုင်လဲဆိုတစ်ချက်လောက် นี่ค่ะ เห็นไหมคะ
อ๋อ
อ่
อ๋อ
ดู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 
าอ่า
เออก็หนาแน่นนะบอลนะ
ลองดูหน่อยได้ไหมเนี่ย
อ่าได้ค่ะ
อ๋อ เอ้ยมันมันมันเหมือนเป็นพวกพวกตะข่ายอ่ะเหมือนมีมีตะข่ายตะข่ายอะไรอยู่ด้านหลังอ่ะเออ
ใช่ใช่แผ่แผ่เต็มแทงแทงเข้าไปไม่ได้
เนี่ย นี่ดูนะครับ นี่ออกสุดแรงนะมันมันหนานะดูนะหนึ่งสองสามเนี่ยเห็นไหมมันมันแข็งนะเห็นไหม
ใช่เขาลองไว้สองชั้น แข็งแรง
โอเคนะคะ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าดินนะคะ มันจะอยู่ได้อย่างนี้นะคะ มันจะต้องมีสาหร่าย
อืม
อ๋อครับ
อ่า มันจะมีสาหร่ายอยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น
ถึงจะแน่นหนา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวชินนะคะจะพานะคะผู้พี่สองคนนะคะไปนะคะดูนะคะวิธีนะคะที่เขาทำเอาสาหร่ายแล้วก็ดินมาโปะกันนะคะ เพื่อที่จะให้มันเป็นแปลงอย่างนี้
บอลพร้อมยัง
พร้อม
พร้อมไหมคะ
โอเคครับ
โอเคนะคะถ้าพร้อมแล้ว
ไปเลย
ต้นขึ้นมาหน่อยๆอืม
นี่นะคะเขากำลังโปะอยู่นะคะ เอาดินนะคะ ดินนี่เอามาจากข้างล่างน้ำน้ำข้างล่างนะคะ
แล้วเวลาทำเนี่ยสาหร่ายเนี่ย ที่มันอยู่เนี่ยมันรอบนึงมันอยู่ได้นานแค่ไหน
ดินนี่นะคะ ทุกๆเจ็ดวันเนี่ยก็ต้องทำแบบนี้ทุกเจ็ดวัน
อืมอย่างนี้นี่เอง งั้นเดี๋ยวผมขอลองหน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะลองเลยนะคะ
ครับ
โอเคระวังนะคะระวังลื่นลื่น
ครับ โอ้โหนี่นะครับ ลองดูครับ
บอลเอาไหมคะพี่บอล
ฮะ
ถูกไหมฮะอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะไปทำเลยค่ะ
หนักไหม
โอ้ได้เลยบอล
ได้เลยนี่คืออะไรถามว่าหนักไหม
เจ๋งเลย ใช้ได้หนักครับ
หนักอ่ะอ๋อ
เท่าที่ดูนี่ เป็นดินเอ่อคล้ายๆดินทรายแล้วก็ มันจะร่วนๆพอพอสมควรเหมือนกันนะครับ เขาเขาตักมาจาก เอ่อใต้พื้นน้ำนะครับ แต่ว่ามันก็มีความ เหนียวแน่นอยู่ในตัว ผสมกับสาหร่ายด้วยมันก็เลย ดูเป็นชั้นแน่นหนานะครับ มาลองไหม
ไม่ใช่ปัญหา
มาบอล อ่าโอเคบอลอ่าโอเคบอลเบาๆหน่อยอย่าตักแรงเดี๋ยวก็กระเด็นอีก
นี่ ไม่หนักหนัก มันมีสาหร่าย
กำลังจับใช่ครับมันผสมอยู่
มันจะรู้สึกว่าถึงความแน่นของดินของความแบบไม่มีส่วนผสมของอะไรที่เป็น เป็นทางวิทยาศาสตร์ส่วนคือเป็นผลผลิตจากธรรมชาติล้วนๆ โอ้ย
อ่ะโอเค
พอใช้ได้แล้วยังครูฮะ
โอ้ได้แล้วบอลเรียบร้อยเราได้แปลงแล้ว
นะ โอ้ยเสร็จภารกิจสักทีหนึ่งนะ
เรียบร้อย
เป็นไงคะ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
ยังไม่เสร็จค่ะ นี่นะคะ ก็คือจะให้ผู้พี่ทั้งสองคนนะคะ ไป เก็บมะเขือเทศ
เก็บ
เก็บ
ใส่ในตะ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
ใช่ค่ะใส่ตะกร้านี้
ใส่ตะกร้านี้
ให้แข่งกันด้วยว่าใครจะเก็บได้เยอะกว่าใคร
โอ
ให้ครูกับ้บอลแข่งกัน
อ่า ใช่ค่ะ
โอ้โหสบม
แข่งกันแล้วอย่างนี้เอางี้ดีกว่าถ้าแข่งกันเฉยๆมันมันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนใครเก็บได้น้อยกว่าไม่ต้องกินข้าวเย็นดีกว่า
บอล
อ่าใช่ใช่แม่นเลย
โอ้โหบอล งั้นก็เตรียมเตรียมหมดข้าวได้แล้ว
ใจถึงเปล่า ใจถึงเปล่ากล้า
อ่า
โอ้
เปล่าโอเค
เดี๋ยวชินจะเป็นคนนับนะคะว่าใครได้เยอะกว่า
พูดแค่เนี้ย
ได้มา
โอเค
ได้ครับ
มาแล้วมาถึงไร่มะเขือเทศ แปลกแหวกแนวอ่ะที่ทุกคนเคยเห็นใช่ไหมครับคิดว่าจะต้องเป็นไร่มะเขือเทศแบบบนดิน นี่ ของผมต้องแบบ แปลกไม่เหมือนใครไร่มะเขือเทศกลางทะเลสาบ แต่ว่าที่เด็ดกว่าผมอีก ดูด้านหลัง นี่ ขออีกที อ่าเยอะเยอะเยอะ very good สุดยอดปะล่ะ ใช้เท้าพายเรือ โอ้โห เก่งจริงอะ ผมลองได้ไหม <laughs> เดี๋ยวให้ผมไปเก็บมะเขือเทศทำภารกิจให้เสร็จก่อน วันนี้ผมต้องเอาแน่ ตอนนี้ผมจะเริ่มเก็บแล้วนะ เดี๋ยวอยากจะดูครูหน่อยนะครับ คุณครูเขามาท้าผม อยากจะดูดิว่าเขาจะเก็บได้แค่ไหน มาชวนผมแข่งมาโถไม่รู้จักผมซะแล้ว
ตอนนี้เราก็เข้ามาใน ร่องของของ ต้นมะเขือเทศแต่ละร่องนะครับ ต้องรีบปฏิบัติภารกิจนะครับ มีความลับอย่างหนึ่งที่บอลเขาไม่รู้ รับรองเสร็จผมแน่ บอลแพ้แน่นอน เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเข้าสวนตลอด อากงมีสวนส้ม เก็บส้มตลอด
เข้าไปเลย จะเริ่มเก็บจากตรงนี้ ขอเก็บด้วย นี่ เขียวแดงเลย ผมต้องเริ่มแล้วล่ะ ผมขอจิกเข้ามาลูกหนึ่งนี่ นี่ เข้ามานี่ มันเป็นการ โอ้ยที่ง่ายๆ พายเรือเก็บ อย่างนี้คุณครูเขาจะตามผมทัน อ๋อ อ่า วิธี ดูช้าๆ ดูช้าๆ ไม่ใช่ดึง ใช้นิ้วโป้ง อย่างเงี้ย ดัน แน่ ดัน นึกออกไหม เหมือนเรา ดันอย่างเงี้ย ไม่ใช่ดึง เขาไม่ให้ดึงนะ เขาไม่ให้ดึง นี่ จับ จับตรงนี้ แล้วนิ้วโป้ง นี่นะฮะ นิ้วโป้ง โอ้ เห็นไหม หลุดง่ายกว่าอีก อ๋อ แล้วมันจะดูสวยด้วย เห็นไหม จะไม่ช้ำ เอ่อ ถ้าเราเด็ดเนี่ย จะช้ำ นี่ ต้องอย่างนี้ จับ โอ้โห เป็น เนี่ย มันจะคือ ไม่ต้องใช้แรงเลยอย่างเงี้ยฮะ ดู ดู เห็นไหม ชิลมาก เหมือนไม่ต้องออกแรงเลย
โอ้เยอะมากเลยนะครับ ก็เก็บคล้ายๆส้ม ตอนเด็กๆเนี่ยตามอากง ไปในสวนส้ม ที่อำเภอหนองเสือนะครับ ตอนนั้นเมื่อก่อนหนองเสือมีส้มเยอะ วิธีการก็ คล้ายๆกันนะครับ ลูกนี้ยังอ่อนเก็บไม่ได้ รู้ว่าบอลได้มากน้อยแค่ไหนแล้ว
โอเค อันนี้ยังไม่เอา อันนี้เล็ก รอให้มันโตเต็มที่ก่อน
อันนี้แดง หวานลูกนี้หวานแน่นอน เหมือนได้กลับไปอยู่ในวัยเด็กอีกครั้งนะครับ คิดถึงภาพตอนเด็กๆสงสัยเย็นนี้บอลต้องหิวข้าวแน่นอน เพราะว่ากติกาตั้งไว้ว่า ใครแพ้อดข้าว
เนี่ย ที่สีสันสดใสเนี่ย ปลูกโดยไม่ใช้สารเคมี ไม่มีสารเร่งโตหรือว่าฉีดสีที่ทำให้แบบดูสดใส เรียกว่าสดใสจากธรรมชาติ ของเราหนึ่งตะกร้าเป็นไงเขาใช้เวลาเก็บอย่างนี้ไม่รู้เขาใช้เวลาเท่าไหร่แต่ แต่เราก็ได้เยอะนะเห็นไหมได้เยอะนะแป๊บเดียว ป่านนี้ครูสองลูกได้ยังหรือเปล่าก็ไม่รู้ เต็มที่ก็สามลูกอะครูอะ
วันนี้เจอลูก แปดสามเลย มันดกมากเลยนะครับ มีให้เก็บไม่หวัดไม่ไหวเลยนะครับ ลูกนี้ ใหญ่ นี่ครับ แล้วก็เป็น วิถีชีวิต เป็นเกษตรกรรม พอได้มาเก็บอย่างนี้รู้สึก ประทับใจอย่างบอกไม่ถูกเลยนะครับ ผมชอบแบบนี้นะ ชีวิตที่เรียบง่ายโอ้ย ยิ่งดูยิ่งทึ่งนะครับ ใช้เท้าข้างหนึ่งเนี่ย พายไปด้วย น่าลองเหมือนกันนะครับ วิธีพายเรือแบบนี้ ดูแล้วท่าทางจะยากพอสมควรครับ แต่ก็น่าลองเป็นอย่างยิ่ง ไม่รู้ว่าตอนนี้บอลก็ได้มากน้อยแค่ไหนครับ
เหมือนเป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่ เปิดมุมมอง ความคิดเห็นใหม่ของผมนะฮะว่าเออ มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ก็อยู่กันได้อย่างมีความสุขจะสังเกตว่าคนพวกนี้เขามีความสุขกับ กับของที่เขามีอยู่แค่เนี้ยเขาก็อยู่กันได้ มันทำให้ผมเห็นโลกที่มันกว้างขึ้น ใครจะไปรู้ว่า จะมีไร่มะเขือเทศ ปลูกอยู่กลางทะเล แล้วไม่ได้ปลูกเป็นเป็นเกาะกลางทะเล ปลูกกลางทะเลเลย ทะเลสาบ ที่เดียวในโลก
อ่ะเป็นไงบ้างครับ
โอ้ ยังไงบ้าง ถามได้ เหนื่อยดิ
แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วเหรอโห
โอ้ยแค่
อ้าวบอลไว้หน่อยไว้หน่อยบอล
ย วัยรุ่นวัยรุ่นไม่เหนื่อยแค่นี้
อ้าวคุณครู
อ้าว
เฮ้ย ถึงก่อนผมได้ไงเนี่ย
โอ้โห
มาถึงตั้งนานแล้วครับ
อย่างนี้
ไปหรือเปล่า
ถนัดอย่างนี้ถนัดครับบอล
ไม่เนี่ย
ไม่เขาไปหรือเปล่าถามจริง
โอ้โหเดี๋ยวมาดูผลงานครับมาดูผลงาน
อ่ะ ไปไม่ดูผลงานก่อนนะอย่าไปว่าคนอื่นเขาอย่างนั้น
เอ้ย อะไรอ่ะผมว่าผมเร็วแล้วนะเนี่ย
บอล
อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้ย
ไหนดูสิ มาเดี๋ยวชิมขอเช็คดูอีกทีนะ
โอ้ย
ว่าใครได้เยอะกว่า
เป็นไงครับคุณชิง
นี่บอลแค่นี้เหนื่อยแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เหนื่อยจริงนะ
เออ
ดูของครัวหน่อยสิคะ
ของครูเหรออะไรของครู
นี่
เป็นไงครับ
นั่นอะไรดูดูดูนั่นไม่ไม่มองนั่นก่อน
นี่อันนี้
อ่ะเดี๋ยวบอล
ครูมองนั่นก่อน
อะไรบอล
ไหน อันไหนของครู
เฮ้ยเดี๋ยวบอล
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
โอ้โห
อันนี้เอ้ยอะไรแล้วมาแย่งอะไร
โอ้โหอะไรเนี่ยบอล
นี่อันนี้ไม่ต้องนับเลยไม่ต้องนับรูปเลยดูก็รู้แล้วแตกต่างกันมาก
ตัดสิน
อ่ะดูก็ดูแล้วล่ะว่าใครอ่ะชนะว่าใครแพ้
โอเคครับ
เราเห็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่นะครับ ก็คือการที่จะใช้ความสามารถใช้เท้าพายเรือครับ
ครับผมมือไม่พายเอาเท้าลาน้ำนั่นเอง
เดี๋ยวเราต้องลองดูหน่อยครับ ลองดูนะครับ
เอาเลยครับ เอาเลย เก่งก็เอา นั่นไงนั่นไง เก่ง
โอ้โห ดูเหมือนง่ายนะครับ แต่ว่ายากเหมือนกัน
แล้วก็ไม่ใช้มือด้วย
ทำไมไม่ไปเลยอะ
ไหวไหมมันจะไปไปได้ไงล่ะมันติดนี่อยู่เราพาย
โอ้โห บอลลองดูบ้างไหม
มากลับมากลับมา
มา โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวนี้เราจะได้เห็นบอลตกน้ำ เมื่อกี้หัวเราะ เมื่อกี้หัวเราะผม
นี่ไงว้าว นี่ไง
เออ แล้วก็
ว้าวว้าวไม่เอาดีกว่ากูจมแน่
นี่นี่นี่ดูนี่
จึ๊บจึ๊บ เฮ้ย
ดูเหมือนง่ายจริงๆนะครับ แต่จริงๆแล้วมาลองดูจะรู้ว่า ต้องใช้ทักษะ
ใช่ไปเถอะยอมแพ้แล้วไม่ได้จริงครับ
ขานี้ต้องแข็งแรงมากอ่ะ
ใช่ขาแข็งแรง นั่นไงนั่นไง
เราขอใช้มือธรรมดาแล้วกันครับ
ไป
รู้สึกว่าอย่างนี้ง่ายกว่ากันเยอะนะครับ
อ่าที่เนี่ยนะคะบริเวณที่ที่ชินพาผู้พี่สองคนนะคะ จะมาดูนะคะว่าสาหร่ายหน้าตามันเป็นยังไงนะคะ เห็นไหมคะน้ำมันใสจนเรามองเห็นสาหร่ายได้เลยนะ
อ๋อเออ นั่นไงบอล
ใช่ใช่
ใช่ใช่เห็นเห็นเลยครับสาหร่าย
แล้วไงคือจะให้ลงไปดูเลย
อืม
ขอลงลงไปได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหานะคะ
ได้ บอลมาเลย
อ่าเป็นไงบ้าง ได้มาหรือเปล่า
เอ๊ะบอล
อันนี้สาหร่าย
โอ้โห
อันนี้สาหร่ายเหรอคะอันนี้
นี่อะไรเนี่ยนี่ใช่ปะเนี่ย
อันนี้เป็น
อันนี้สาหร่ายลึกเลย
อันนี้สาหร่าย
โอ้โห
อันนี้มันหญ้า
อันไหน
โอ้โหว่าเชียร์ไม่เหมือนเลย
อันไหนคือสาหร่าย
อันนี้สาหร่าย อันนี้สาหร่าย
อันนี้มีเศษ
อ่า
อ่ะ ผมให้คุณ
พี่ไม่หน่อยหนึ่ง
โอ้ย
เดี๋ยวกลับไปเอามาใหม่
ครูครู ครูได้แค่นี้ใช่ไหมคะ
โอ้โห
ไม่ไม่มันลึกเดี๋ยวดำลงมา
ใช่ เดี๋ยวลองใหม่ ไปมาแล้วมาแล้ว
เก่ง
โอ้ย
โย่
โอ้ย ดูเหมือนกัน
นี่คือสาหร่าย
อะไรกินไม่ได้นะ
กินไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ชาวบ้านเขาบอกว่ากินไม่ได้นะคะ
หนึ่งสองสามฮึบ สุดยอดมากเลยนะ
มาเป็นไง
ฮะ
ประสบการณ์นี้เป็นไง
โอ้โหไม่อยากจะพูดเลยนะฮะเออ
เป็น
เต็มเลย
นาทีที่ต้องจดจำมาเลยครับสุดยอดมาก
เออ
เป็นไงคะ สนุกไหม
สนุกมากครับ
สนุกมากเลย
อ่า ได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตของคนพม่า
สำหรับครูแล้วเนี่ยทีแรกครูรู้จักประเทศพม่าจากส่วนใหญ่ดูข่าวก็จะมีเกี่ยวกับการเมืองอะไรพวกนี้
ค่ะ
ที่แรกเราคิดว่าน่ากลัว
ค่ะ
แต่พอได้มาเรียนรู้ชีวิตแล้วเนี่ยคนละเรื่องเลยครับไม่ได้น่ากลัวเลยอย่างที่คิดครับแล้วบ้านล่ะครับ
อ่า แล้วพี่ปอนนะคะ
คนที่นี่น่ารักมาก
ค่ะ
ศาสนาเงี้ยพระสงฆ์ที่นี่ก็โอ้โหดูแบบเคร่งครัดสำรวมน่านับถือมากแล้วก็มาเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างสนุกอ่ะได้ดำน้ำ
ค่ะ
อืม
ได้ ไปดูการเกษตรกลางทะเลสาบจะมีใครได้เข้ามาบ้างใช่ไหม
ใช่ครับ
ความรู้สึกที่ได้ไปเป็นเด็กวัดนะคะ เป็นไงบ้าง
ได้รู้จักผู้คนจากการเป็นเด็กวัดนี่แหละจากการที่ไปเดินตามท่านสามเณร
ค่ะ
ไปบิณฑบาตก็ทำให้เราเห็นบ้านเรือนทำให้เราเห็นรอยยิ้มอัธยาศัยไมตรีเพราะว่าสามเณรท่านเข้าไปถึงในบ้านไปนั่งรอ
ใช่ คือใช
เนี่ยก็ก็เป็นความรู้ใหม่ที่เฮ้ยผมเห็นแล้วเออมีแบบนี้ด้วย
่ มีแบบนี้ด้วยใช่ครับ
ครับ
อืม
ผม
ถ้าพูดถึงความประทับใจของที่นี่นะคะเอ่อพี่บอลประทับใจอะไรมากที่สุด
คนที่นี่ครับผม
คนที่นี่ค่ะ
พี่บอลรู้สึกว่าคนที่นี่มีน้ำใจไมตรีอย่างสูงคือทุกคนรู้ว่าจิตใจมุ่งมาหาศาสนามีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเดียวกันแล้วก็น้ำใจผมชอบมากเลย
อืมแล้วครูล่ะคะ ประทับใจอะไรมากที่สุด
สำหรับครูชอบสองเรื่องนะเรื่องแรกคือเรื่องการแต่งกายครูว่ามันเป็นเอกลักษณ์ก็ครูไม่เคยได้ใส่โอ้โหสโลง
ค่ะ พัสลองอะ
แล้วก็เสื้อคือว่ามันมันเรียบง่ายแต่มันคลาสสิกมันแสดงถึงมันดูแล้วมันเป็นเอกลักษณ์เป็นมนต์เสน่ห์อีกเรื่องหนึ่งเห็นหนุ่มสาวเขาเข้าวัดเข้าพระเจดีย์เนี่ย
ประหยัด อืม
ที่บ้านครูก็จะเห็นช่วงเฉพาะเทศกาลน้อยแต่ทีเนี้ยที่นี่หนุ่มสาว
ค่ะ ค่ะ
ไปเที่ยวที่วัดกัน
ใช่ค่ะ
โอ้โหเห็นแล้วแบบรู้สึกดีนะ
รู้สึกดีค่ะ
ครับผมหลังจากที่เราสองคนนะครับมาปฏิบัติภารกิจที่พม่าสองภารกิจเนี่ยเราได้เรียนรู้ได้เห็นอะไรเยอะมากเขาเรียกว่าได้เปิดโลกทัศน์เปิดประสบการณ์ชีวิตของเราใหม่อีก
ใช่ คุ้มค่าจริงๆ
อีกหน้าหนึ่งของชีวิตเรายังไงผมก็ต้องขอขอบคุณคุณชิงเป็น
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ภาษาไทยก่อนนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ดีใจมากแล้วก็เอาขอขอบคุณเป็นภาษาพม่า
งั้นเราขอ พม่าเลยดีกว่า
เจซูปา
เจสุปาครับ
ขอบคุณครับ